สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่13ในรายการหนีบาปขอย้ำกับพุทธบริษัทไว้ก่อนเรื่องรากว่าจะจบมันนานนักการหนีบาปจริงๆให้ยึดสังโยณสามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสัยชน์ข้อที่หนึ่ง ได้แก่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคเจ้าที่ทรงแนะนำกับคณะของเปสการีว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อนหนีนิรกกันในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,าสดาทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระธรรมคำําสอนของพระองค์และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนําให้ทุกคนทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอน ตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินนวรในเรื่องทึ้งอานิสงส,ส์แห่การนักษาสิงข้อที่หนึ่งตามที่พระจนบอกว่าปานาติปาตาวีรบณนีสิกขาบดังสมาธิยามิก็แ,แปลว่าขา้าพเจ้าขอสมาทานคืองดเว้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตวชีวิต ขอแถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย <c oughs> แลาไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่าเมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องขางศีลห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบก็หมดเวลาซึก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกระบาดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้าในชาติปัจจุบันเราก็ทราบแล้วว่าคนที่มีศินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งส,สินข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์แทรมานสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์สินทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอ ถ้าสิงข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกันธรรมะที่แทรกอยู่ในสิงข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่งก็ได้แก่เมตตาความรักกุณาความสงสารทอดโกสินห้าว่ามาแล้วท่านี้ว่ามาถึงคนคนที่บุคคลรักษาสิ่งข้อที่หนึ่งได้ ในชาติปัจจุบันมีผลเป็นยังไงเป็นยังไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิบสองตอนที่13านี้ขอพูดถึงคนที่พึงได้หรือผลนี่พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตขมรนดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์จิตใจเขาบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมากเห็นว่าคนมีค,ความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณายความสงสารก็ดีท่านนั้นหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่าการยิ้ม การยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดีและคนเราทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สำหรับอาตมาเองเห็นใครเขายิ้มเราก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดกงามควรที่จะรักได้แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านทั้งหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอัตมาไม่ทราบแต่อาตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่ครบแน่ พอตือขืนค,คบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ่มไปด้วยเห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกันหน้าเสือในครัวบ้างหน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนก็ผภาชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุ่ม ยังไม่แก่และยังไม่บวทคนประเภทนี้ไม่ครบเลยแต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้างก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าก็เธอไม่ทําให้เราชื่นใจตอนนั้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าดวงตาแก่ที่กิเลสมาก ก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกคลอดจากคาันมารดากิเลสเท่าพกทันหรือบางอย่างอาจจะมากกว่าหกทันก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็ไม่ความรู้สึกเดิม เห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสงนัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอาหารหันต์ท่าคนคงจะชอบใจคนยิ้มแต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้มแต่เห็นคนยิ้มไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่หน้าอาจจะสลดใจมากกว่าคนจะสงสารวุ่นโหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลย ทั้งนี้พระอะไรเพืาอว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อยคนที่มีความจำเป็นจริง,รงๆเขาจริงจะคบเขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้าไม่ยิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อเ็าต้องการความช่วยเหลือ กระรวงความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยากหาคนชอบใจยาก <c oughs> มาพูดุนอานิสงหน้ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์ คำว่าสัตว์นี่หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตายถ้ากำลังใจก็้องอย่าสดชื่นเตอนาฏเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษา ใจเปลี่ยมชุ่มชืม่นไม่ได้เมตตาะกรุณาทั้งสองระการท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <c oughs> เอากันชาติเดียวนะ <c oughs> เอากันชาติปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากำลังใจเขาตั้งอย่างต่ำ <c oughs> ก็ต้องเป็ทวาดาบ <c oughs> สวรรค์ย <c oughs> ิกามาวาจรสวรรค์ถ้ากำลังใจความเมตตา ราณีของท่านเ,เข้มคนก็ต้องไปเกิดเป็นพรหมรวมความควาว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่เอาอะไรสุขจริงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์การปวดอุจาระปัสสาวะการปวดอุจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์ การกระทกกบกระทั่งกรรับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็แป็นกายของความทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ปิยะโตชายเตโสโกโ <c oughs> ปิยะโตชายเตไปยังพยังความรักมีที่ไหน ความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่นกำลังใจนำไปหาอันตรายด้วยความทุกข์ไม่เกิดประโยชน์ความวาความ,วามาการพัดพราเจะของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์การถูกทรมานร่างกายจะโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตาย อาการประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดแล้วก็ตายรวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอยู่อย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอยอมรับนักถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทรงศีลให้บริสุทธิ์ อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ดัง <c oughs> นั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาบาณีท่านตายอย่างเลวที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหมการเกิดเป็นธรรมดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ร่างกายของเทวดาแระผมไม่มีการแก่เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากับพรมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับพรมก็ไม่มี รวมความว่ามีสุขจริงๆท,ท่านที่ท่านเรียกว่าสุขติไปสูส่แดงของความสุขอันนี้ก็เป็นสงฆ์จะเมตตากรุณาทั้งสมรายการในสิ่งข้อที่หนึ่งเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดาหรือรมในเมื่อบุด,ดหมดบุญบ,บาสนาบารมีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ ก็ต้องมาชนฝังอยู่ที่มนุษย์มนุษย์โลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่แต่การทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในาบายภูมิพอมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้างสิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกัน เอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกุนายความสงสารเว้นจการฆ่าสัตว์เว้นจการทรม,มานสัตว์เว้นจการทางกายทำร้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่งผลก็เมตตาความรักท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาสุดทรงสะสวยมาก ขอให้ทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยโสดทรงดีดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วยท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ชายก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติอารมณ์คิดประทุสร้ายว่าคนอื่นใดหายยาก จะตอบว่าอารมณ์นิคิดปทุสายคนอื่นไม่มีนั้นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาแล้วผมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลย็นคนนี่มีแต่มีเมตตาความรักกุณามีเมตตาความรักกุณาความสงสารในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ จากความเป็นมนุษย์ชติก่อนคองท่านส่งผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก็สวยผิว,วสวยคำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่วานก็อยขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลือง บางเกตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีริ้วรอยก็จะเกิดในแดนนั้นรวงความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยคนแดนนั้นสวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไปแล้วก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่านก็าสายบ,บุญบาร,รมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมาและในการต่อไปทว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างตรมานบ้างเล็กๆน,น้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม,ไม่มีโรคมีภัยเลย จะไม่มีการป่วยไข้ไมส่สบ,บายเลยในการเกิดมาเพราะการป่วยไข้ไมส่สบ,บายที่บรรดาเนพุทธบริษัทมาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์การไม่เคารพในสิ่งข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้เกิดการป่วยไข้ไมส่สบ,บายฉะนั้นบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยมาพบอตมาก็ขอร้อง ว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ามาสบายบางท่านไม่ใช่ขอร้องและท่านนั่นหลายก็ไม่มาฟ้องท่านนั้นหลายมาซ้อมอาตมาก็ให้และขอโทษในคำ่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุกไม่ใช่อย่างนั้น จะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้แต่ความจริงถ้าไม่ซ้อมไม่ต่อว่าตาธรรมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลยมีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไมส่สบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนนานในที่สุดเมื่อท่านมาถึงถ้าเกิดเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทำไมฉันป่วยมากนักเป็นมานานแล้วไม่รู้จักหายก็ <c oughs> ถทิ้งก็ทอดพระปาก็ทอดสงฆทานก็ทำบายก็ใส่สลายก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทำหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สบายเลย รอพระเขาให้ท่านจัวพระคําว่าพระคําเดียวในบรัดาท่านพุทธบริษัทพระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจา้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธยานึกว่าอาตมาเป็นพระอาหารหันต์หรือพระนาคามีนะ ที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วย,ยไข้มาสบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดาและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลานี้ปีนี้คันพศออนี่คือ2528 ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้แม้แต่เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษภาคม2528เจอทั้งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่18ธันวาคม2528ยังไม่สามารถจะลงแสดงะธรรมเทิสนาทิสลาได้เลยปีนี้มันป่วยจริงๆ ป่วยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพรนะอรหันต์จะผิดหรือว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชินวันไหนไม่ป่วยไม่มี แต่งแต่อายุ28ไปต้นมาป่วยเป็นปกติจะพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วยฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจะไม่อยากไม่นึกติมหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่านสงสารเพราะอะไรเพราะว่าโทษปาณาธิบาตในชาติก่อน ใา้ฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ไวม,มากที่ฆ่าคงไม่มากนะักแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายหรือถูกทรมานน้มากโทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอัตมาที่เวลาเท่ก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลก เราไมา่โชว์ความชั่วกันอาตมานี่ชใช่ก่อนคงชั่วมากการป่วยแค่ไป็สบายนีก่กระทบกระทั่งมาก,กรงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมากแล้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นานที่ได้คั่งของการทรมานแนละทำร้ายนะทอนนี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเอากันตายเลย ท่านบอกว่าบุคคลน,นี้ฆ่าสัตว์ชีวิตเป็นอาชินกรรมที่ท่านพูดเป็นคำบังเพยตมามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามันดาของท่านท่านไม่ไมีโอกาสโผล่มาเห็น ทางนี้พ่ออะไรเ็าแทงในท้องเวทันเห็นเดือนเห็นว,วันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่งวันดีไม่ละแต่วันพระเวน้นท่านประเพนีเพราะคลอดจากคันมันดาก็ตายอาจจะคลอดปุ๊บตายปับ๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้ท่านประเภทนี จำไม่ดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยค่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพราะหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตายน้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอเป็นวัยกลางคนก็ตาย น้อยกว่าน,นั้นเหลือหน่อยๆเป็นบาปไม่มากนักข้าไม่มากนักอายุถึงอายุไขจริงตายเรือยวๆอายุเลยอายุไขจริงตายมีว่ากระทันได้ความตายบรรดาานพุทธบริษัท้งหลายมีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทําไมจึงตายมาถามกันเยอะน่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญ ยังไม่มีการทรม,มานมากกว่าตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณาติบาติติดตามมาโปรดทราบไว้ด้วยความจริงคนรตษ์ที่ตายไม่น่าจะร้องไห้เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายขอามันเองในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทำไมไม่ควรจะถือประเพณีก,การร้องไห้คนอยาเป็นงครู เอาเป็นครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นนาดเด็กกว่าเราเขายังตายแต่พ่กเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทําไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูไปเลยนึกว่าถึงโทษนั่ว่าถึงคนณมล่อไหคนของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตตดชีวิต ไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอะเรียกว่าเลยอายุไขเวลานี้อายุไขเจ็ดสิบห้าปีท่านหลายเ่านี้อาจจะร้อยปีเศษอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายหากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะ ไม่เต็มอายุไขเป็นต้นเรื่องความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนเมีอยู่ยืนนานแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเบียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทําร้ายร่างกายสัตว์นึ่นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกโองสมเด็จพระจอมไตรท่านที่ต้องการหนีนรก การหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้รวบรักความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปถ้าเราลืมการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทันหากว่าเรารักษาศีลได้สรงตัวทั้งห้าขอ้อ ถ้ารักษาได้ห้าขอ้อแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้นแต่ถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกำแพงชั้นเดียวถ้ากำแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญเป็นสุดกำแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกันนี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศีลได้ข้อเดียวก็ทรงให้มัน่นคง ทำกำแรงนักกำลังใจให้ทรงเครืองคาดตะเข้าขั้นของฌานคำว่าฌานไปยงไังไงฌานน่งบริการเพ่ง <c oughs> ท่านแปลแบบนี้แปลมตามศัพท์ไม่หนักใจท่านหนักปัญญานิดว่านั่งเพ่งก็จะไหวหรือหูตาแสบไปหมดมีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่านตาไหลไปเลยตาแสบ เอว่าถึงกาลังใจเมตตาคุณนายความรักทำนิ้งชาญเป็นยังไงให้จิตทรงอารมณ์ให้เข้าใจว่าชาญคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนและสัตว์ที่มีความผิดไม่คิดอยากจะประทุษร้ายใครแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เป็นานาคาม,มี ต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทําร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงยังไงยังไงกําแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติเอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากั้นกำแพงนึงห้ชั้นนีกกั้นกันกนรก,กทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมันไม่ถึง เมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเวลาเขาไป29นาทีเศษก็ต้องขอลาบรรดาสาวกของค์สมเด็จพระบรมโลกเกศที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในงวดหน้าตอบฝ่ายฟังกันใหม่ท้ายังมีความประสงค์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผลและจง เปได้วยจาตุลพิตพรชัยทั้งสี่ระการมีอายุวนันนะสุขาพะละและปฏิพาณฑ์หากทุกขั้นเพิ่มประสงค์สิ่งใดก็ขอยอันสมความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี